ข่าวด่วนทุกคน
เรียกได้ว่างานเข้ากันแบบรัวๆอีกแล้วนะครับสำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ล่าสุดก็ทุกคนทางด้านบอสโจยมนินทร์เนี่ยออกมาเปิดเผย สอง คิวงานด้วยกันนะครับ คิวงานวันแรกครับทุกคนเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ที่สนามกีฬาทูปะเตมีลำลูกกา ใครที่อยู่ใกล้ๆบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เริ่มแสดงตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงตีหนึ่งนะครับอีกหนึ่งคิวงานครับทุกคนเป็นวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ แสดงอยู่ที่สนามปากซอยรามอินทรา หนึ่งหนึ่งเจ็ด เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่างานเข้าแบบรัวๆเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่บอกกับทุกคนว่าตอนนี้นะครับ หมอลำหลายคณะเนี่ยก็มีการปิดฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันครับทุกคนสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้ยังมีคิวงานออกมาเรื่อยๆ แม้ว่าเดือนมิถุนายนตอนนี้ยังไม่ได้สรุปคิวงานอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ทางด้านบอสโจยมนินทร์เองครับทุกคนก็ออกมาเปิดเผยเรื่อยๆนั่นเองนะครับสำหรับเมื่อวานนี้อย่างที่บอกครับทุกคนว่าคิวงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยถูกยกเลิกไป สาม คิวงานด้วยกันนะครับ ซึ่งบอสโจยมนินทร์เองก็ออกมาเปิดเผยครับทุกคนว่าดีแล้วเพราะว่ากรุงเทพมหานครตอนนี้เนี่ยฝนตกนะครับแทบจะทุกวันเลยทีเดียว ถ้าไม่ยกเลิกเนี่ยก็จะเน่าเป๊ดๆนะครับ เดี๋ยวหมอลำกับผู้จัดก็จะเมื่อยอีกพายุเข้านั่นเองครับ หากตอนนี้ทุกคนเข้าไปดูครับทุกคนกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยออกมาแจ้งเตือนเลยนะครับ ในช่วง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม จนไปถึงวันที่ ยี่สิบหก นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าถ้ามาแสดงที่กรุงเทพเนี่ยเจอพายุอย่างแน่นอนครับทุกคนฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจครับในช่วงนี้นะครับ แล้วก็คิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนในช่วงนี้ก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ อย่างเช่นวันนี้เองหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยพักหนึ่งวันนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับทุกคนก็มีงานแสดงอีกครับอยู่ที่โรงเรียนบ้านระเวียงตำบลระเวียงอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์นั่นเองครับ แล้วก็ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกแปด ครับทุกคนเดินทางหนึ่งวันนะครับ เพื่อที่จะมาแสดงครับทุกคนอยู่ที่บ้านหนองโครน ตำบลวังดาน อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ชาวปราจีนบุรีครับทุกคนเตรียมความพร้อมที่จะเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เลย ยี่สิบสี่ ครับทุกคน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่บ้านถาวร ตำบลถาวร อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเนี่ย อันนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงพายุเช่นเดียวกันครับทุกคน แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ฝนฟ้าอากาศไม่แน่นอนต้องเช็ควันต่อวันเลยทีเดียวครับ หากทุกคนพิมพ์ไปใน Google นะ อันนี้จะขึ้นมาให้เลยเนาะ พ่อพ่อแม่แม่บางท่านก็น่าจะทราบกันดีนะครับ อย่างเช่น ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อากาศอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีเป็นยังไง เขาก็จะบอกทุกช่วงเวลาเลยครับทุกคน ตั้งแต่เช้าจนถึง โอ้โห ไปถึงอีกวันถัดไปเลยทีเดียวครับ ว่าช่วงเวลาไหนที่ฝนตก เพราะฉะนั้นมิมองว่าทางด้านปราจีนบุรีเนี่ย ทางด้านเจ้าภาพเองก็น่าจะมีการดูนะครับในเรื่องของฝนฟ้าอากาศไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็จะโดนฝนนั่นเองครับอ่าก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด อันนี้ก็คือพายุน่าจะเข้ากันทั่วประเทศเลยครับทุกคนตั้งแต่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด นะครับก็เลยคิวงานว่างครับทุกคนสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงและอุ้มอิ้มข่าวกระแสครับทุกคนไปดูคิวงานของศิลปินแล้วก็หมอลำหลายๆคณะครับในช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด นี้ก็ค่อนข้างที่จะว่างเช่นเดียวกันนะครับต่อมาครับทุกคนเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ครับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยไปแสดงที่วัดโนนสวรรค์ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนั่นเองครับไปเล่นน่าจะไม่ใกล้ไม่ไกลมากจากบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับต่อมาครับทุกคนวันที่ สามสิบ พฤษภาคมครับอยู่ที่ห้างวิสโก้โฮเซลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าตอนนี้วิสโก้โฮเซลก็คือโอ้โหขึ้นป้ายกันหนักมากเลยทีเดียวนะครับก็โปรโมทแล้วก็ พี อาร์ กันสุดๆเลยทั้งแฟนเพจแล้วก็รวมถึงหน้างานนี้ต้องบอกว่าโอ้โหแฟนๆนะครับทุกคนก็คือมีการปักหมุดรอไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับอย่างที่บอกว่าวิสโก้โฮเซลอ่ะเขาจัดอยู่ข้างๆห้างนะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเจอฝนก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าสถานที่ตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นดินเนาะไม่ได้มีแบบว่าเป็นโคลนตมอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้อย่างที่อุ้มมิ่มข่าวกระแสได้มีโอกาสนำเสนอข่าวไปนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือว่าสาวน้อยสองเนี่ยถูกยกเลิกในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับที่โรงกลั่นน้ำมัน เอส พี อาร์ ซี นะครับมาบตาพุธอำเภอเมืองจังหวัดระยองซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีหลายคนครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าเป็นกำลังใจครับให้กับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมครับยกเลิกที่ตลาดรวยทรัพย์นะครับเคหะบางพลีโครงการหนึ่งถึงโครงการสามถึงสี่ขออภัยครับอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองครับแล้วก็ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับอยู่ที่ตลาดกิมซ่ารังสิตตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับจังหวัดปทุมธานีนั่นเองนะครับทุกคนก็โดนยกเลิกไปเหมือนกันนะฮะโอ้ อย่างที่บอกว่าในช่วงนี้ก็ฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจจริงๆครับแล้วก็หลายคณะที่มีการปิดฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทั้งหมอลำคณะเล็กคณะใหญ่ต่างๆที่เห็นๆก็น่าจะมี หมอลำซิ่งร่วมสมัยใหม่พัชรีอันนี้มีการปิดฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังเห็นคุณใหม่พัชรีไปร่วมงานคอนเสิร์ตเหมือนเป็นการรับเชิญอยู่นะทุกคนแต่ว่าวงใหญ่ของเขาที่เป็นหมอลำซิ่งร่วมสมัยเนี่ยอันนี้ก็ได้มีการปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ หมอลำคณะเสียงอีสานครับก็ได้มีการปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เร็วๆนี้นะครับทุกคนในช่วงเดือนพฤษภาคมเห็นบอกว่าจะเป็นทางด้านรัตนศิลป์อินตาไทยราบนะครับที่มีการจะปิดอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับแต่วงใหญ่ๆอย่างเช่นระเบียบใจเกินร้อยอะไรต่างๆนี้มิมยังไม่แน่ใจเพราะว่าทางด้านแฟนเพจเนี่ยยังไม่ได้มีการอัปเดตออกมาเนาะทุกคนก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ประถมบันเทิงศิลป์ปีนี้รู้สึกว่าจะปิดฤดูกาลแบบโอ้โห อย่างบอสโจยมนินทร์เนี่ยเขาปิดฤดูกาลในช่วงวันคล้ายวันเกิดของบอสโจอยู่แล้วก็ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับแต่ปีนี้ปฐมบันเทิงศิลป์เนี่ย มาจัดในช่วง ยี่สิบแปด มิถุนายนก็คือวันเดียวกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอาจจะด้วยคิวงานที่แบบว่า สะสมมาหรือเปล่านะทุกคนของพ่อดาบสอเองแล้วก็วงปฐมบันเทิงศิลป์เองก็ต้องบอกว่าปีนี้ประถม ใจเกินร้อยระเบียบสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ค่อนข้างที่จะมีงานเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคณะด้วยกันแล้วกันครับโดยเฉพาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็มีงานเยอะจริงๆคือช่วงนี้ก็คืออาจจะเป็นวันเว้นวันเนาะทุกคนเพราะว่า ฤดูฝนแล้วฝนตกทุกวันจริงๆอ่ะอย่างที่มีข่าวกระแสเคยพูดเอาไว้ว่าช่วงนี้ดูได้เลยนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยออกมาประกาศเตือนหลายพื้นที่มากๆว่าฝนเนี่ยก็ค่อนข้างตกทุกๆพื้นที่จริงๆนะครับอ่ะ นะทุกคนในส่วนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์อ่ะก็วงเครือเดียวกันนั่นแหละครับทุกคนก็ถือได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ให้กำลังใจทั้งสองวงนะครับหลังจากงานเนี่ยถูกยกเลิกแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ยังไม่ได้มีการถูกยกเลิกอะไรแต่อย่างใดนั่นเองนะครับนึงนะครับทุกคนอย่างที่บอสโจยมนินทร์ได้มีการโพสต์นะครับคิวงานแรกก็อยู่ที่สนามกีฬาทูปะเตมีลำลูกกานะครับใครที่อยู่ใกล้บ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับทุกคนตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงตีหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งคิวงานครับสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับอยู่ที่สนามปากซอยรามอินทราหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนั่นเองครับเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิมข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ